สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา backtest ย้อนหลังของคู่ทองคำประจำวันที่ 3 เดือน 2 2568 นะครับผม วันนี้ นะครับผมจะมาใช้โมเดล 159 นะครับผม 159 ก็คือ เวลา แท่งเปิดของ H4 นะครับผม ก็คือ 1 ก็คือบ่ายโมง 5 ก็คือ 7 นาฬิกา 9 ก็คือ 3 ทุ่มนะครับผม ตามเวลาประเทศไทยนะครับ เพราะว่า เวลาของ นิวยอร์กก็จะเป็น 159 เวลาไทยก็จะตรงกับบ่ายโมง 7 นาฬิกา แล้วก็ 3 ทุ่มนะครับผม เรามาดู แท่งแรกนะครับ แท่งบ่ายโมงนะครับ เราจะทำการ ตีเส้น CRT High แล้วก็ CRT Low นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะรอให้ จากนั้นเราก็จะรอ แท่ง 17 นาฬิกาที่ Time Frame M5 นะครับผม ว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ นี่คือจุดสูง ของแท่ง บ่ายโมงนะครับ นี่คือโล CRT โลครับ แท่งเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเส้น แท่งเปิดของ 17 นาฬิกานะครับ คือโมเดล 5 เริ่มเปิดแล้วนะครับ แท่ง H4 ว่า แท่ง 17 นาฬิกา ไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะทำอะไร ครับ โอเค ตอนนี้ แท่ง 57 นาฬิกาได้มา ทำการ สอบเส้น 1 นาฬิกาแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะ กำหนดโมเดลของเรานะครับ เพื่อเข้าเทรดนะครับ ก็คือ low ล่าสุดตรงนี้นะครับ เมื่อกราฟ break low ตรงนี้ แสดงว่า กราฟจะลงต่อนะครับ โอเคกราฟเบรกแล้วนะครับ แล้วมี gap นี้นะครับ กราฟได้ทิ้ง gap ไว้นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาตรงนี้เข้าเทรดนะครับ มาทดสอบแล้วนะครับ เราจะใช้แท่ง imbalance ตรงนี้นะครับของ Fair Value Gap เป็น SL เพราะถ้ากราฟเลยแท่ง imbalance Fair Value Gap ตรงนี้ขึ้นไปแสดงว่ากราฟจะขึ้นต่อ ถ้าไม่เลยตรงนี้กราฟจะลงนะครับ ปีที่ 1 เราจะใช้ CRT Low ของเรานะครับ กันว่าจะเป็นไปตามระบบของเราไหมครับ เรียบร้อยครับผม รับแรงมากเลยครับ ครับนี่ก็คือ รูปแบบหรือระบบการวิเคราะห์ก่อนเข้าเทรดของระบบ CRT นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ มีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแกะกราฟเทรดของระบบเทรด CRT ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ